Hear the night.
สวัสดีค่ะใบเตยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมค่ะเต็นท์ต้นมอเตอร์ แน่นอนเจอใบเตยต้องเจอรถราคาที่ดีที่สุดคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz GLC 250d AMG แต่อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะ ว่าทำไมหน้ามันแปลกๆ ต้องบอกเลยว่าลูกค้าท่านเก่าเนี่ยแปลงหน้ามาให้เหมือนกับ GLC 63S นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าออปชันที่ได้เนี่ยตัวรถให้อะไรกับเราบ้าง เริ่มตั้งแต่เครื่องเลยนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,004 สูบ bi-turbo นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกเลยลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้ามาให้เป็นแบบตัว AMG แท้ ไฟหน้าเป็นแบบ LED Intelligent นะคะ แม็กก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ forged นะคะ ไม่มีรอยต่อ ต้องบอกเลยว่าได้ขนาดแม็ก 20 พร้อมกับตัวนี้เลยเครื่องยนต์ V8 bi-turbo 4MATIC Plus แต่ต้องบอกเลยว่าอันนี้แปลงมานะคะ พื้นฐานยังเป็นเครื่อง 2,004 สูบดีเซลอยู่ มี Keyless Go หน้าหลังยางเท่ากันนะคะ แม็กขนาด 20 นิ้ว ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้พื้นฐานเดิมเป็นสีเทานะคะ wrap เขียวมิ้นท์มา ปี 18 ราคาอยู่ที่ 2,390,000 บาทเท่านั้น ฝาท้ายเป็นแบบปิดเปิดไฟฟ้าแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่า SUV ทรงคูปตัวนี้ราคาค่อนข้างดี แล้วก็ราคาจะแข็งกว่าตัวทั่วไปนะคะ ช่วงท้ายก็เก็บสัมภาระได้กว้างขวางเลยค่ะ มีม่านบังสายตาด้วย มีสัญลักษณ์ AMG นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกรถคันนี้แปลงเป็นเหมือน GLC 63S ไฟท้ายเป็นแบบ LED เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าสภาพภายในคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยขาด พวงมาลัยได้เป็นแบบท้ายตัด AMG นะคะ มี Paddle Shift แล้ว เครื่องเสียง Burmester Head Up ปุ่ม Push Start นะคะ มีครบเลย ต้องบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ ได้เครื่องยนต์ดีเซล พื้นฐานเป็นขับ 4 แบบ full time นะคะ ท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญดูรถจริงได้ที่เต็นท์ต้นมอเตอร์ค่ะ เต็นท์เราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์นนทบุรี เปิดตั้งแต่ 9 โมงครึ่งจนถึง 6 โมงเย็นเลย ยังไงก็ฝากเรียนเชิญนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ